สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปพิเศษใน หัวข้ออิทธิพลของการยกตัวของดาวพฤหัสในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีกรกฎนะครับซ้อทำนายแบบอวยคุณมาโดยตลอดนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาระลอกนี้ต้องบอกว่าการอวยนั้นได้จบสิ้นลงแล้วในช่วง ยี่สิบเก้า มีนานี้ถึง ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ คุณจะทำอะไรคุณควรต้องระมัดระวังนะครับไม่ว่าในเรื่องของการเงินการงานความรักต่างๆฉะนั้นมันดูจะดูติดขัดไปหมดดูจะมีปัญหาดูจะมีดราม่านะครับในตรงส่วนของดวงชะตามากพอสมควรไปดูกันในตรงส่วนของเรื่องแรกก่อนเลยนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองต้องบอกว่าการทำมุมของดาวพฤหัสในระลอกนี้ไม่ได้ส่งผลดีในเรื่องเงินเรื่องทองอย่างแท้จริงฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของการติดขัดในเรื่องเงินเรื่องทองใครที่คาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองที่จะได้มาในรูปแบบต่างๆก็ดีนะครับก็คงต้องขอบอกว่าชาวราศีกรกฎรอบนี้หืดขึ้นคอฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าใครที่เป็นชาวราศีกรกฎก็คงต้องมีสติให้มากสักหน่อยนะครับในการใช้จ่ายเงิน พอมองไปในตรงส่วนของเรื่องของคำว่าร้อนที่ร้อนทางพัฒนาคาที่อยู่ก็คงต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสโยกย้ายถิ่นฐานหรือมีการเดินทางที่เยอะขึ้นฉะนั้นชาวราศีกรกฎก็คงต้องดูแลและหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองเอาไว้ให้เยอะและพอมองไปในด้านของสุขภาพนะครับก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าชาวราศีกรกฎนั้นมีโอกาสนะครับในเรื่องของด้านสุขภาพที่อาจจะเป็นโรคประจำตัวก็ดีหรือโรคตามฤดูกาลก็ดีอาจจะต้องเจ็บป่วยหรือมีการไปหาหมอหรือมีความวุ่นวายในด้านสุขภาพมากพอสมควรฉะนั้นดูแลตัวเองเยอะๆพอมองไปในเรื่องของดาวการงานนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีดาวแห่งความเหน็ดเหนื่อยมันมีดาวแห่งความท้อแท้มันมีดวงดาวแห่งความเมื่อยล้าแก่ดวงชะตามาส่องแสงให้กับชาวราศีกรกฎสักระยะหนึ่งละและเมื่อดาวพฤหัสนั้นหลบไปฉะนั้นความเหน็ดเหนื่อยความท้อแท้ความวุ่นวายของชาวราศีกรกฎก็จะรุนแรงขึ้นและจะเป็นผลในด้านลบมากกว่าในด้านบวกฉะนั้นจะทำงานอะไรนั้นก็ดูจะยุ่งยากจะดูลำบากจะดูไม่ปลอดโปร่งไม่โล่งสบายอย่างที่เคยผ่านมาในช่วงต้นปีฉะนั้นหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไป ชาวราศีกรกฎควรมีสติในการทำงานและควรจะทำงานอย่างรอบคอบและตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดีนะครับพอมองไปในเรื่องของความรักนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ซอบอกแล้วนะครับว่ามันมีดวงดาวในเรื่องของความทุกข์ความ สิ้นหวังหรือความท้อแท้บางประการในดวงชะตาฉะนั้นนะครับการส่องแสงในของดาวนั้นนะไม่ได้มีดาวสุภเคราะห์เข้ามาช่วยฉะนั้นชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักความใคร่ซ้อต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะครับหลายๆคนอาจจะยังสุขสมหวังอยู่และสามารถประคับประคองชีวิตคู่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าชาวราศีกรกฎหลายๆคนนะครับก็อาจจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการครองคู่หรือการทำความเข้าใจหรือความเห็นอกเห็นใจกันในยุคโควิดอย่างนี้มากๆหน่อยส่วนคนโสดนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ได้องศาที่ไม่น่าพึงพอใจมากนักฉะนั้นการทำมุมของดวงดาวนั้นในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ต้องหนักแน่นและอดทนขอให้โชคดี